เดี๋ยวก็จะเข้า อำเภอเกษตรวิสัยนะครับผม โรงเรียน น่าจะโรงเรียนมัธยมหรือเปล่าแต่ว่า โรงเรียนจันทรุ สื่อยาวครับอ่านว่าท่าน จตุรพิมาน จตุรพิมาน อ่านถูกวะเนาะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ อำเภอเกษตรวิสัยน้ำกันครับ เกษตรวิสัยแอดมินก็บ่เคยเข้ามา ด้านในนะครับผม เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับ แต่ที่เคยขับรถผ่านก็ถือว่าเป็นอำเภอ ค่อนข้างใหญ่ครับของร้อยเอ็ด แต่ว่าอาจจะบ่ใหญ่เท่าสุวรรณภูมิ เนี่ยครับเขามากอะ อาจสิบ่เป็นตึกแบบใหญ่ๆครับแต่ว่ากับ เป็นแหล่ง ชุมชนที่มีการไหลเวียน มีร้านค้าร้านขาย หลายพอสมควรครับ แอดไว้ เกษตรวิสัย1 กิโล จตุ22เดี๋ยวเที่ยวหน้าค่อยมาอำเภอจตุนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เอารีวิว เกษตรวิสัยก่อน โอ้ ถือว่าเป็น ชุมชนที่น่าอยู่อีกอำเภอหนึ่งนะครับ เกษตรวิสัยเนี่ย เบิ่งสิ่งแวดล้อม ถนนกว้างครับเนี่ยเส้นเนี้ย ตรงนี้เป็นสามแยก เดี๋ยวตรงไป เขาค่อยเลี้ยว ตรงไปถ้าไปสุดเขาค่อยเลี้ยวกลับมา โอ้เลี้ยวไปพุ่นก็ เป็นตัวอำเภออีก เดี๋ยวขอเปลี่ยนแบตกันครับผม ตรงนี้เป็นตลาดบขส.มั้ง ตรงนี้เป็นในบขส.ของ เกษตรวิสัยครับผม เป็นบขส.บ่ใหญ่ปานใด ตรงนี้เป็นตลาด เกษตรวิสัย ด้านซ้ายมือนี่เป็นตลาด ตรงนี้ถือว่าเป็น สามแยก จุดยุทธศาสตร์ เดี๋ยวจะเลี้ยวออกซ้าย เลี้ยวซ้ายเมื่อปลอดภัย โอ้ สมชื่อครับ อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ เบิ่งตัวอำเภอคึกคักครับผม ผู้คนมีการ มาติดต่อธุระที่ตัวอำเภอ โรงเรียนเมืองเกษตรวิสัย โอ้พูดอีกเส้นหนึ่งครับผม อำเภอใหญ่นะครับนี่ เกษตรวิสัยนี่ทล.214ตรงไป เขาอาจจะเก็บบ่ได้ทุกเส้นนะครับผม แต่ว่าเส้นหลักๆเขาจะเก็บให้ได้หลายที่สุด โอ้ ตรงนี้อยู่บนโน่น โอ้ภาพตรงนี้คืออำเภอใหญ่มากครับผม เกษตรวิสัยนี่ เหมือนซอยนี่ มีคนพลุกพล่านหลายๆครับผม น่าจะเป็นตลาดนะครับผม อย่าบอกว่ามีตลาดสองหม่อง โอ้ตลาดขายต้นไม้ ตรงนี้น่าจะเป็น ย่านเมืองเก่าหรือเปล่า เป็นตลาดอีหลีครับผม โอ้ส่วนข้างใน ลักษณะคือพนมไพรเลย ตลาดสดเทศบาลหนึ่งแสดงว่ามีหลายตลาด บ่แน่ใจว่ามีกี่ตลาดนะครับผมไผมีข้อมูลก็ บอกกันได้ เมื่อกี้มันมีซอยหนึ่งครับผม น่าขับเข้าไปคือกัน เป็นแหล่งชุมชน เราต้องขับเบาๆ ซอยนี้ครับ เข้าได้บ่ เข้าได้บ่เนาะ เป็นซอย น้อยๆ สิ เข้าได้ยังไง ทางค่อนข้างแคบครับผม กลัวสิผ่านได้ ตรงนี้เป็น ย่าน เมืองเก่า ของอำเภอเกษตรวิสัย ถนนเจริญราษฎร์ อ๋อ มันมาทะลุ ที่เขามาตอนแรกครับผม มันเป็นเส้นเก่าที่เอามาแล้ว เนี่ยมาสามแยก เดี๋ยวก็จะออกไปซ้ายครับผม ถ้าซ้ายแล้วว่ามีอย่างเขาก็ กลับเลยนะครับผม ตรงจุดสามแยกนี่ก็ถือว่า เป็นจุดใจกลางของตัวอำเภอ เกษตรวิสัยนะครับผม เพราะตรงด้านซ้ายมือก็คือ ที่ว่าการอำเภอเกษตรวิสัย เขียว ออกมาฟังทั้งที่มีหยัง ไปเบิ่งนำกันครับ แอดมินก็บ่เคยเข้ามา รีวิวแบบสดๆ ฟังทั้งนี้ก็ เป็น ย่านเมือง เป็นอำเภอที่ มีหลากหลายมากครับผม ถือว่าเป็นอำเภอเกรด A ของร้อยเอ็ดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลผม อำเภอใหญ่ๆเลยครับผมสุวรรณภูมิเกษตรวิสัย โพนทองเสลภูมิ อำเภอใดอีกเนี่ยครับอำเภอใหญ่ๆของ โอ้ตรงนี้มาทะลุตรง202ครับผม กรุงเทพ469ประทาย119ยโสธร82สุวรรณภูมิ27 ตรงนี้ก็มีปั๊มปตท.อ้าวมีป้ายอุบลครับ อุบลราชธานี171ยโสธรตรงไปร้อยเอ็ดออกซ้าย อ๋อมันก็จะมาตัดตรงสามแยก ที่เขาติดไฟแดงที่แหลกก่อนเข้าเกษตรวิสัยอะครับผม ตรงด้านขวาคือทางเบี่ยง สุรินทร์ท่าตูม ออกขวา ไฟเขียวพอดีนะ จะทันหรือเปล่า ทัน โอเคครับผม จบภารกิจแล้ว